ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปัตติทานคาถาโยภนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพทะเลตหิงตหิงตา ธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสะตังธัมมังธัมมัทธราชปุคราสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานะคาถาวงเล็บแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันทามยังปฏิทานะคาถาโยภนามะเส ปุญญสิทานิกัตตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปะมานะกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐา เมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชชัตตะเวริโนสัตตาติถันติโรกัสมิงเตภุมาจะตุโยนิกา ปัญเจกะจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางที่ข้าพเจ้าได้ คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังยัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะโปนตุเตสสาสิชชาตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีจงของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยที่ทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ